โยสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RinReview นั่นเองเนาะก็อ่าก่อนที่จะไปเข้าฟีเวอร์นะเราก็ต้องมา review ตัวนี้ก่อนนะก็ลืมไปเลยนะว่าจะมีตัวของ Punkjack ด้วยนะคะก็เดี๋ยวมันจะไม่ต่อเนื่องเนาะก็ขอมา review ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะก็สำหรับตัวของ Punkjack เนี่ย เออมันก็ไม่เชิง Punkjack ตัวเดียวมันจะมีตัวของนี้ด้วยเนาะจำชื่อไม่ได้นะทุกคนเออจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ตัวละครมันชื่อไดจิใช่ปะเออ นี่ค่ะก็สำหรับตัวของหน้ากล่องก็จะเป็น Premium Memorial Monster Raise Buckle นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ geats bandai numco bandai นั่นเองนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตัวของไดจินั่นเองเนาะ จะเหมือนกันเลย แค่จะเปลี่ยนจากตัวสีฟ้าเป็นสีเหลืองนั่นเองเนาะคะ ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า ดี จี พี Memorial เอ้ย ดี จี พี Monster Raise Buckle นั่นเองเนาะ ด้านบนก็จะเป็นใบคำขอของทั้งสองคนนะของไดจิกับของ Punkjack นั่นเองนะคะ จะมีประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะไปดูกันเลย ก็จะมีแค่นี้เลยนะจะมีตัวของ Monster Buckle เพียวๆเลยนะคะก็จะไม่มีตัวของคอยดีดำเนาะก็เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ให้คอยดีดำมาเนาะแต่ว่า ก็มีแค่เนี้ย <laughs> มีแค่นี้แค่นี้โอเค นะคะก็สีทุกอย่างเหมือนกับของ ดี เอ็กซ์ หมดเลยนะคะก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนเนาะก็เอ้ยมีตรงนี้เปลี่ยนอันนึงเนาะใช่ไหม จำไม่ค่อยได้ทุกคนเพราะว่าเราก็ขายตัวของ Monster ไปนานแล้วเนาะตัวที่เป็น ดี เอ็กซ์ อะ เราก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับก็จะมีตรงนี้ปุ๊บก็จะหนักกว่าของ ดี เอ็กซ์ เหมือนกันเนาะ
さすがデザ神さ。
อ้าว
次のデザグラも楽しそうだ。
เผื่อไปกด ก็มาทุบหัวไปเลย เสียงก็จะค่อนข้างจะเหมือนเหมือนกับบัคเคิลเริ่มต้นหลายๆอันนะคะ จริงกดธรรมดาก็ได้นะอันนี้ก็ กดเยอะๆเดี๋ยวมันพัง ถ้าทุบเยอะๆเดี๋ยวมันพังนะคะกดธรรมดาดีกว่าเนาะ เสียงนี้ก็จะเป็นเสียงตอนที่ Monster Buckle ออกมา ตอนที่กีสเป็นคนปลุกเนาะ อ่ะก็จะมีเสียงประมาณนี้เลยนะคะ โอเคต่อไปเป็นปุ่มปูทุกคนดูปุ่มสิ ปุ่มอยู่ตรงนี้เล็กมากเลยทุกคนแล้วแบบบางทีมันกดยากเข้าใจไหม โอ้ทำไมไม่ทำให้มันปุ่มใหญ่ๆกว่านี้เนาะ
デザイアつむり、君に一目惚れだベイベー。結婚しようよつむちゃ
เสียงดังมาก ก็สำหรับตัวของ normal mode เนี่ยก็จะมีเสียงของคนเลยเนาะก็จะเป็นของ Punkjack แล้วก็ไดจินั่นเองนะ ต่อมาถ้าเรากดค้างก็จะเป็นเสียงของไดจิคนเดียวนะคะ
あ、お前はスターの浮世エース。
ตรงไหนวะเนี่ย
人の恋路の邪魔を。
กดค้าง
Love and Peace。
ก็จะเป็นเสียงของตัวของ Punkjack แล้วเนาะ
さすがデザ神様。次のデザグラも楽しそうだ。デザイア。あ、お前はスターの浮世エース。変身。ふう、かますぜ。あ、オラオラオラ。スムちゃん、愛してるぜ。
เสียงดังมาก คือมันตะโกนด้วยนะเนาะตัวละครอะต่อมาเป็นโหมดของไดจินั่นเองนะ กดค้างอีกรอบหนึ่งนะคะ
正解は
กลายเป็นโหมดไดจิเรียบร้อยแล้ว
今回こそ僕が勝つけどね。よろしく。なぜギーツがハイライトという決め台詞を多用していたのか。ん？正解は、デザグラがショーだということを知っていたから。狐は化かすのがお手の物だからね。ちょっとした行動で人間の考えていることなんて見えてくるものさ。全人類の記憶。君は運営側の家族だ。デザスターに指名されていてもおかしくない。変身。校長は学校のどこにいるか。正解は
โอ้โหพูดนานมาก อ่ะก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปเล่นกับตัวเข็มขัดกันเลย โอเคค่ะ เราเริ่มจากการ entry เป็น Punkjack กันก่อนเลยเนาะต่อไปเรามาเริ่มจากตัวของ normal mode กันก่อนเลยนะคะ normal mode เนี่ยก็ตอนเสียง henshin ก็จะเป็นของ Punkjack คนเดียวเลยเนาะ กดไป
変身。
เสียงพูดก็จะ
デザイア。あ、
ตามตอนที่ยังไม่แปลงร่างเลยเนาะ
お前はスターの浮世へふうかますぜ。 I'm Punkjack。
ต่อไปเป็นท่าไม้ตายค่ะ
よそ見してる場合かよ。
ก็จะมีประมาณนี้เลย ต่อไปนะคะ จะเป็นโหมดของ Punkjack ค่ะ ให้ทำการกดปุ่มค้างไปเลยเนาะ
Love and Peace。
โอเค เริ่มกันเลย
変身。
ต่อไปเสียงนักแสดงค่ะ
さすがデザ神様。次のデザグラも楽しそうだ。
ก็จะเป็นเสียงเหมือนตอนที่ยังไม่แปลงร่างเลยเนาะ เหมือนกันเลยเนาะ ก็ลองกดค้างดูนะคะ ตอนนี้ตอนที่ Punkjack โดนแฮ็กเนาะ เสียงตอนกดค้างนี่เยอะมากเลยนะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปท่าไม่ตายกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เรามา entry เป็นตัวของ อ่า ไดจิเลยเนาะ ต่อไปก็เปลี่ยนตัวของ Monster เป็นโหมดของไดจิเลยนะคะ กดค้างนะคะ ปึ๊บ
正解は
โอเค เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็เสียบเข้าไปเลย กดปุ่มหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อ henshin เนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะแปลงร่างเป็นตัวของไดจิเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เสียงพูดก็จะเหมือนตอนที่ไม่ได้แปลงร่างเหมือนกันเนาะ
今回こそ僕が勝つけどね。よろしく。
ประมาณนี้ ลองกดค้างดูนะคะ อ่า สำหรับตัวการกดค้างเนี่ย เสียงก็จะต่างจากตัวของ Punkjack ด้วยเนาะ ก็จะมีประมาณนี้ทั้งหมดสี่เสียงนะคะ ก็ ต่างก็จริงแต่ว่า <laughs> เสียงน้อยกว่า Punkjack ว่ะ <laughs> ต่อไปเป็นท่าไม่ตายนะคะ ส่วนต่อไปนะคะเราก็จะเล่นกับตัวของ boost นั่นเองเนาะ boost แล้วก็ปรับเป็นโหมด boost ปกติเลยนะเป็น normal mode นั่นเองเนาะส่วนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวของ Punkjack mode นั่นเองนะคะเล่นคู่กันเนาะ กด henshin จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ชึบ เลื่อนมาตรงกลางนิดนึง ก็จะปกติเลยเนาะเดี๋ยวเรามาเล่นท่าไม่ตายกันเลยนะคะ สำหรับตัวของ Monster ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวของ Monster คิดยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวเราเนาะเราคิดว่าค่อนข้างคุ้มในระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าตัวของ PDX Monster เนี่ยก็ราคาพอๆกับตัวของ ดี เอ็กซ์ เนาะแค่เราเพิ่มเงินมาไม่กี่ร้อยก็สามารถซื้อได้แล้วนะคะ หรือบางร้านก็อาจจะแพงไปนิดนึงเนาะก็หาร้านซื้อดีๆนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะก็คิดว่าคุ้มพอสมควรเนาะเพราะว่าเราซื้อตัว Monster ตัวเดียวเนี่ยก็สามารถเล่นได้ทั้งของ Punkjack และไดจิเลยนะคะ ก็ เหมือนเดิมค่ะอืมอาจจะไม่ได้ให้เต็มนะอันอันนี้อันนี้พูดตรงๆนะอาจจะไม่ได้ให้เต็มเนาะอาจจะให้ เก้าจุดห้า อะไรประมาณนี้นะคะอืมอาจจะยังไม่สิบเนาะ <laughs> ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะสำหรับตัวของ Monster Raise Buckle ที่เป็นตัวของ PDX นั่นเองเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้านล่างนี้เลยนะก็ติดตามกันเรื่อยๆนะคะ อี พี หน้าจะเป็นฟีเวอร์จริงๆแหละเพราะว่าเราแวะมา เราแวะมารีวิว Monster ก่อนเนาะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวรีวิวฟีเวอร์ไปเนี่ยยังไม่รีวิว Monster เนี่ย มันไม่ได้นะคะก็ คลิปหน้าจะเป็นฟีเวอร์นะคะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะก็ ฝากติดตามกันด้วยนะขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย